สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องมาเรียก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ เหมือนที่บอกไปเลยนะคะ ให้กระทืบไลค์เลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะน้องมาเรียจะมารีวิวสกุชชี่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้น้องมาเรียจะชอบมากเลยนะคะ คือสกุชชี่ม้าโพนี่ค่ะ อันตัวนี้นะคะ
เปิดมาสิลูกเปิดให้พี่ดู
ค่ะแต่อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่น้องมาเรียเนี่ยชอบมาก อันนี้ไม่รู้เลยว่าแม่จะซื้อมาให้นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้มันจะถูกขึ้น เพราะว่าเขาเขาอันนี้นะเขาจะ เขาบอกว่าอันนี้เพราะว่ามันมันมันถูกขึ้นเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ของเนี่ยมันเพิ่งจะแรแล้วอะค่ะ มันจะแรไปแล้วนะคะ มันมันเริ่มแรแต่ยังยังยังไม่มากนะคะ แต่ นิดนึงค่ะ ก็แรนิดนึงนะคะ มีแพ็กเกจน่ารักมากเลยนะคะ เห็นไหมเป็นม้าโพนี่เลยอ่ะ เห็นนี่อันนี้ของอะไรนี่ยังไม่แน่ใจนะคะ คำเตือนนะคะ do not eat โอเค คำเตือน
ห้ามกิน
ห้ามกินนะคะ ไม่เห็นไหมแพ็กเกจน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่าเก็บไป
แม่อันนี้แม่อยู่ด้วยนะคะ ถุงก็ติดกลิ่นมาเลย โอเค นี่น่ารักมาก ตั้งโชว์ได้ด้วยเนี่ย อันนี้จะเป็นสายลุงนะคะ อันนี้เป็นแบบใหม่เลย อันนี้ของแท้นะคะ นี่ <laughs> นิ่มมากอ่ะ slow เลยอะค่ะ อันนี้คือ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลาย ลาย อันนี้เขาเรียกว่า ผม อันนี้น่าจะเป็นผมนะคะ ลายลายก็ลุ้งดี <laughs> ลายสีลุ้งมากเลย น่ารักมากเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย มีเขาด้วย แล้วก็จะมีปีกนะจ๊ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวน้องมาริก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะมารีวิวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ไหนนะ
Maria, weißt du, wo das Salz von?
เออแป๊บนึงยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวหาก่อนสกุชชี่เยอะเหลือเกิน แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะจ๊ะ อ๋อโอเค เจอละ นี่สกุชชี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่เค้กนะคะ อันนี้แม่ก็ซื้อมาให้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือน่าจะเป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหมแม่
เออไม่ซื้อมาเฉยๆมันเป็นรูปเค้ก
ไม่ใช่อันนี้ของขวัญวันเกิดให้หนูใช่ไหม
นี่ไง
วันนี้เหรอ
ตอนนี้
ว้าเย่ เค้กของขวัญวันเกิดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเอ้ยแพ็กเกจก็น่ารักจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวอูมาทำเค้กอันนี้ให้แอดสตรอเบอรี่เค้กไม่อ้วนด้วย
ใช่ นี่นะคะ
ไม่หวานด้วย
แล้วก็จะมีแบบนี้นะอันนี้น้องมาเรียอยากได้มาสกุชชี่แบบนี้นะคะมันจะน่ารักมากด้านหลังก็น่ารักนะคะ นี่ โอเคงั้นเราเราจะมาบีบความนิ่มสโลกันเลย ทดลองกลิ่นนะคะ อันนี้กลิ่นยังมียางอยู่นะและโพนี่ล่ะคะ นิดนึงนิดนึงแต่อันนี้ก็อันนี้คือปรับปรับปรุงนะคะปรับปรุง อันนี้คือยังไม่ค่อยดีแต่ก็ดีนะคะอันนี้มันก็ดีอันนี้ก็ยัง
เวลาเกินเปล่า
ดี ยังค่ะแม่ เค เค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกระทืบไลค์ถึง สองหมื่น ไลค์เลยนะคะถ้าถึง สองหมื่น ไลค์เนี่ยน้องมาเดียจะแกล้งแม่กันเลยค่ะ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย